ป๊าด ฝูงนกครับพี่น้องครับ โอ้ หลายแฮงพี่น้อง นกกระยางขาว ตัวสีขาวๆ ทางนี้ก็มีนะครับนี่ สวยงามมาก เป็นทุ่งนาของอำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ บ่มีขาตั้งกล้องครับ ใส่กล้องวิดีโอซูมมากกับสิภาพสั้นๆ นะครับ โอ้ หลายแฮงครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ